สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพวงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะเนี่ยครับวันนี้น้องนุ่มก็จัดพวงข้างแต่ง อ่าช่วยช่วยมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับนะคันนี้อ่าก็มารับชมกันนะครับอืมนะแต่งระบบมีไฟด้วยนะครับนะเพดานอ่าจัดเต็มแล้วนะครับ จัดเต็มแล้วครับเห็นไหม อ่าคันนี้ที่ดำเต้าแดงดำเต้าแดงครับผมอ่าช่วยช่วยแล้วนะครับนะอีกหนึ่งคันนะครับอืมเดี๋ยวน้องมาให้ดูหรอกคัน ไฟ เห็นไหม ไฟ แอล อี ดี นะครับนะช่วงล่างก็แต่งสวยนะครับนะอ่าลูกค้าเล่นไฟ แอล อี ดี หมดเลยครับนะเนี่ยครับก็เหมือนเดิมนะครับที่น้องนุ่มรีวิวไว้มีไฟเพดานเลยครับนะแดงเต็มกันนี้ส่วนมากลูกค้าจะเล่นไฟมากนะครับตอนนี้เห็นไหมไฟใต้ไฟหลังคา ไฟ แอล อี ดี นะครับนะ ไฟนะครับนะแต่งเต็มรูปแบบ จุดไฟแสงสีนะครับนะกันนี้นะครับน้องนุ่มก็ฝากไปด้วยนะครับนะอ่านะครับหวงแต่งจุดช่วยมากนะครับนะครับใครสนใจได้เดี๋ยวน้องนุ่มจะให้เบอร์โทรไว้นะครับนะก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ช่วยแล้วช่วยแล้วครับตามเรา